แล้วครับ บอลชายบ้างฟุตบอลโลกจับสลากแบ่งสายแล้วเห็นโปรแกรมแล้วพี่ออส จะวางแผนยังไงฮะแล้วก็เป้าหมายของพี่ออสคืออะไร
คือ การแข่งขันกีฬาฟุตบอล ของทีมชาติไทยทุกรุ่นทุกอายุ ไม่ว่าจะเป็น ชายหญิงฟุตซอลฟุตบอลชายหาดเนี่ย ความคาดหวังของสมาคมก็คือ ต้องการชัยชนะหรือความสำเร็จที่ดีกว่าก่อนที่เคยมีมานะครับแต่ก็ต้องอย่าลืมว่า ทุกประเทศทุกชาติเขาก็พัฒนากัน ทุกประเทศทุกชาติก็คาดหวังที่จะ ได้ชัยชนะเช่นกันเพราะฉะนั้น อยู่ที่ เราว่าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจมากน้อยขนาดไหนนะครับ การถูกจับสลากหรือการจับสลากแบ่งสายไปอยู่สายไหนนั้น จะถือว่าโชคดีโชคร้ายไปอยู่สายอ่อนสายแข็งมันไม่มีหรอกครับบอลระดับนี้มันมีแต่แข็งๆทั้งนั้นไม่มีอ่อนๆเข้ามาหรอกครับเพราะฉะนั้นการที่ไปอยู่สายไหน มันไม่สำคัญเท่าว่าเราเตรียมตัวเราให้พร้อมขนาดไหน เพราะ เรารู้อยู่แก่ใจแล้วว่า ทุกทีมทุกชาติเขาก็เตรียมพร้อมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมพร้อมหรือทำให้ดีกว่าเขาเราถึงจะชนะ ถ้าเราทำได้ไม่ดีเท่าเขา การแพ้หรือการไม่ประสบผลสำเร็จมันก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
นี่ถือว่า ปักหมุดไว้ว่าอย่างน้อยต้องเข้ารอบ 18 ทีม
เราไม่สามารถจะไปปักหมุดหรือกดดันนักกีฬาได้การพูดว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ ไม่ได้อย่างนั้น ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้อันนี้เป็นเรื่องที่ คนดูหรือคนที่อยู่ข้างสนามหรือพวกเซียนข้างสนามพูด คนที่เขาทำหน้าที่ในสนามนักกีฬาทุกคนไม่มีใครอยากแพ้ทุกคนอยากชนะทุกครั้งทุกคนอยากเป็นแชมป์ด้วยซ้ำแต่จะเป็นได้ไม่ได้เนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับ ความพร้อมของแต่ละทีมแต่ถ้าเราจะไปบอกว่าต้องอย่างนั้น ต้องอย่างนี้ ไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้อย่างนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่คนที่พูด เพ้อเจ้อมากกว่า
เอเชียนเกมนะครับ
ทุกทัวร์นาเมนต์นะครับหลักการเดียวกัน สมาคม ทำหน้าที่ของสมาคมคือบริหารจัดการในเรื่อง ความสะดวกสบายความเป็นอยู่ ส่วนเรื่องผลการแข่งขันในสนามนั้นก็เป็นเรื่องของนักกีฬาโค้ชสตาฟโค้ชและทีมงานสมาคมจะไปก้าวล่วงไม่ได้เพราะว่าสมาคมไม่มีส่วนแม้กระทั่งคัดเลือกตัวนักกีฬาสมาคมไม่รู้ว่าวันนี้โค้ชจะเล่นแผนไหน วันนี้โค้ชจะจัดตัวใครลง เลยไม่รู้ว่าจะให้สมาคมไปรับผิดชอบในส่วนไหน ถ้าเกิดตั๋วเครื่องบินไม่มี ไม่ที่พัก ไม่ดีพอ อาหารการกินขาดตกบกพร่องอันนี้เป็นเรื่องของสมาคม ผมคิดอย่างนี้ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงมองเรื่องผลการแข่งขัน เป็นเรื่อง ความรับผิดชอบของ นักกีฬาโค้ชสตาฟโค้ช จะให้ผมไปร่วมรับผิดชอบ ผมก็ไม่รู้จะไปรับผิดชอบยังไง เพราะผมไม่ได้ลงไปเตะด้วย
มันนอกสายตานี่มันอาจจะเข้ารอบทุกปีครับท่านคิดว่าลึกๆแล้ว
ตัวผมไม่เคยคิดผมไม่เคยกดดันนักกีฬานะครับ ไม่เคยกดดันนักกีฬา ไม่เคยกดดันโค้ชหรือไม่เคยพูดว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ เพราะ ถ้าเราพูดว่าเราต้องเป็นแชมป์เราต้องเข้าถึงรอบนั้นรอบนี้ ผมว่าเรากำลังประมาทหรือดูแคลนผู้แข่งขันมากไปแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ ทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุด แฟนบอลคนดูเขารู้ว่าเราทำเต็มที่แล้ว แต่ ทำเต็มที่ เราเก่งแต่มันมีเก่งกว่า และเราจะทำยังไง เราก็ต้องยอมรับสภาพความเป็นจริง
พี่ออสครับเอาถามนิดนึงครับ เรื่องของฟุตบอลหญิงนิดนึงครับ อย่างปีนี้ลีกเพิ่งจบไปครับ ตรงนี้มองพัฒนาการของลีกปีนี้ยังไงบ้างครับ แล้วก็สมาคมเองจะมีการ support ยังไงบ้างครับ
คือ ฟุตบอลผู้หญิงเนี่ยเพิ่งมีลีก ชัดเจนในสมัยผมนี่แหละ นะครับ แล้วก็เป็นลีก และมีสโมสรที่จดทะเบียน เป็นสโมสรกีฬาฟุตบอลอาชีพผู้หญิง ก็สมัยผมเนี่ยแหละ นะครับ เพราะฉะนั้น ลีก เพิ่งมีแบบถูกกฎหมาย มีการจดทะเบียนสโมสรเป็นกีฬาฟุตบอลหญิงอาชีพ เมื่อไม่กี่ปี จะให้มีความ เข้มแข็งหรือมีความนิยมเหมือนทีมฟุตบอลชายเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้ มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ก็ให้โอกาสนะครับ ค่อยๆพัฒนา สมาคมสนับสนุน ทุกๆลีกอยู่แล้ว แต่จะคาดหวังว่าปีนี้เป็นอย่างนั้น ปีนั้นต้องเป็นอย่างนี้ มันคาดหวังอยู่ในใจอยู่แล้วว่าเราอยากจะให้ลีกเราเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนเป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย แต่เราเพิ่งมีลีก หญิงที่ถูกกฎหมายแค่2 ปีเอง ผมกล้าพูดว่าเป็นลีกที่ถูกกฎหมายนะครับ คือทุกสโมสรขึ้นทะเบียนกับการกีฬาแห่งประเทศไทย แล้วก็ขึ้นทะเบียนกับ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเป็นสโมสรฟุตบอลอาชีพแบบถูกกฎหมาย 2 ปีเองครับ
เราพูดถึงการลงสมัครของสมาคมหน่อยครับสมัยหน้าคือว่ามีโอกาสพวกคุณแป้งเขาบอกว่าเขาอาจจะเปลี่ยนใจลงสมัคร
อันนี้ผม ไม่ได้ติดตามข่าว แล้วก็ทุกอย่างเป็นเรื่องอนาคต ตัวผมเอง อาจจะสมัครก็ได้ ไม่สมัครก็ได้ ขึ้นอยู่กับอารมณ์ในวันท้ายๆว่า คิดยังไง เพราะว่าตัวผมเองผมมีธุรกิจที่ต้องดูแลเยอะแยะ มีงานที่จะต้องทำเยอะแยะ แต่ถึงแม้จะมีงานส่วนตัวเยอะแยะ แต่ผมไม่เคยทำให้งานของสมาคมเสียหาย หมายความว่างานในส่วนที่สมาคมรับผิดชอบนะครับ คือ เดินทางเบี้ยเลี้ยงเดินทางกินอยู่หลับนอน นี่คือสมาคม ผลการแข่งขันในสนามไม่ใช่ ทางผมเลย เพราะโค้ชผมก็ไม่ได้เป็นคนเลือก นักกีฬา <laughs> ผมก็ได้เป็นคนเลือก นะ โค้ชจะจัด ใครลงเล่นวันนั้นผมก็ไม่รู้ โค้ชจะเล่น 4-2-3-1 หรืออะไรก็แล้วแต่ แบบเพชรแบบพลอยแบบ เงินแบบทองผมก็ไม่รู้เรื่อง แล้วมันจะมาบอกผมว่าจะให้ผม ทำยังไงพอผมโทรไปบอกว่าคนนี้เล่นไม่ดีโค้ชบอกเสือกอะไรอ่ะเป็นโค้ชเหรอ อ่ะ ผมบอก คนนี้ ไม่ควรจะเล่นทั้งที่เราก็ดูบอลเป็นนะบางทีคนนี้มันไม่น่าเล่นเลยแล้วลงมาเล่นได้ยังไง แต่ก็ต้องทำใจเพราะเราเป็นนายกสมาคมเราไม่ใช่โค้ช เดี๋ยวก็ถามว่า C license จบยัง <laughs> แล้วก็ตายแล้วไปไม่เป็น เพราะฉะนั้นผมจะชัดเจนนะครับ ไม่ใช่ปัดความรับผิดชอบมันไม่ใช่หน้าที่รับผิดชอบ แต่คนไทยชอบเอามามั่วรวมกัน อ่ะจริงไม่จริง